วัดถ้ำเชตวันต้องผ่านท่ามกลางหุบเขา โดยมีระยะทางห่างจากตัวอำเภอนาน้อย 22 กิโลเมตร ก่อนถึงวัดถ้ำให้ชะลอความเร็วในระหว่างทางขวามือจะมีป้ายบอกชื่อวัด และยังเป็นสถานที่พระครูบาน้อยจำศีล
ครับกับผมนายธวัชชัยมายะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านเชตวันครับวันนี้ก็จะได้มา แจ้งนะครับเกี่ยวกับประวัติวัดถ้ำเชตวัน นะครับก็วัดถ้ำเชตวันตั้งขึ้นนะครับสมัยท่านพระครูบาจันทญาณรังสีนะครับปีพุทธศักราช 2471 นะครับท่านก่อสร้างมาได้1 ปีนะครับแล้วก็จนมาถึงปี 2555 ทางพระครูบาน้อยญาณพิชัยภิกขุนะครับท่านได้เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็มา สร้างเสนาสนะขึ้นแล้วก็ปรับปรุงสาธารณะเดิมนะครับที่รกร้างไปนะครับก็ท่านได้มาสร้างตรงนี้ปี 2555 ครับนอกจากนั้นนะครับท่านพระครูบาน้อยก็ยังสร้าง นะครับสถานศึกษานะครับคือเปิดเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดถ้ำเชตวันเล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาว่าเด็กที่ขาดโอกาสนะครับที่ไม่มีทุนทรัพย์ไปศึกษาข้างนอกก็มาบวชเรียนที่วัดถ้ำเชตวันแห่งนี้ปี 2565 ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน Unseen New Chapter in Thailand นะครับแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้เข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็มากราบเคารพบูชาที่วัดถ้ำเชตวันแห่งนี้อย่าง
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นเสมือนคลังแห่งความทรงจำและมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสิ่งของที่ชาวบ้านในพื้นที่และผู้ศรัทธาร่วมกันบริจาคด้วยจิตศรัทธาถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตจากอดีตสู่ปัจจุบันผ่านวัตถุหลากหลายประเภท ภายในจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องมือทำมาหากินของคนในยุคก่อนไม่ว่าจะเป็นมีดสำหรับใช้งานอเนกประสงค์เตารีดแบบโบราณที่ต้องใช้ถ่านหรือเหล็กร้อนจักรยานที่เคยเป็นพาหนะสำคัญรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เคยได้รับความนิยมในยุคสมัยใหม่ร่วมด้วยเช่นทีวีขาวดำหรือรุ่นเก่าและเครื่องเสียง นอกจากนี้ยังมีภาชนะและของมีค่าทางประวัติศาสตร์เช่นหม้อเก่าโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 เครื่องเงินที่บ่งบอกถึงฐานะและฝีมือเชิงช่างรวมถึงธนบัตรและเหรียญเก่าแก่ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินในแต่ละยุคสมัย ที่สำคัญพิพิธภัณฑ์ยังเป็นที่รวบรวมวัตถุมงคลของพระครูบาน้อยหรือชื่อพระครูบาท่านอื่นที่เกี่ยวข้อง ในแต่ละรุ่นซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาเคารพและเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีสะท้อนถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างพระครูบาและชุมชน การจัดแสดงทั้งหมดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่คุณค่าทางวัตถุแต่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสและเข้าใจถึงความเป็นอยู่ภูมิปัญญาและความศรัทธาของผู้คนในอดีตได้อย่างลึกซึ้ง ด้านหน้าองค์พระอุโบสถจะมีหอเทวดาอยู่ด้านหน้าก่อนถึงประตูทางเข้าจะมีรูปปั้นพญานาค และมีกูสิงแกะสลักอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าจะมีรูปภาพสถาปัตยกรรมที่สวยงามทั้งสองบานจะเป็นรูปเทวดาด้านในของพระอุโบสถ จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ประดิษฐานในโบสถวัดถ้ำเชตวันมีเอกลักษณ์ด้านศิลปกรรม โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังที่สะท้อนวิถีชีวิต และความเชื่อของชาวบ้าน วิวทางเดินระหว่างพิพิธภัณฑ์และอุโบสถทางที่มองแล้วสวยสุดตามีของใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้ลูบขอพรจุดตรงนี้เป็นสถานที่เผาสรีระครูบาน้อยพระเกจิผู้เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านและศรัทธาญาติโยมทั่วสารทิศ เส้นทางก่อนขึ้นถ้ำข่วยปูวิวธรรมชาติ อันสงบนิ่งตลอดเส้นทางยังมีจุดพักเป็นระยะระยะให้ผู้แสวงบุญได้นั่งพักสูดอากาศบริสุทธิ์พระธาตุจำลองของพระธาตุอินแขวนและจุดเด่นของวัดที่มักจะต้องมีการเดินขึ้นไปสักการะก็จะมีส่วนที่เด่นที่สุดคือพระธาตุอินแขวนจำลอง เส้นทางก่อนขึ้นถ้ำข่วยปูเต็มไปด้วยบรรยากาศสงบ และร่มรื่นตลอดสองข้างทางได้สัมผัส กับธรรมชาติป่าเขา ทำให้รู้สึกถึงความสงบตั้งแต่เริ่มก้าวเดินทางขึ้นเป็นบันไดหิน สลับกับทางดินคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาระยะทางเป็นระยะทางยาวขึ้นเล็กน้อย ระหว่างทางมีราวจักร ประตูทางเข้าถ้ำข่วยปูตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาลักษณะเป็นซุ้มประตูเรียบง่ายเมื่อก้าวเข้าสู่ประตูนี้ ผู้มาเยือนจะรู้สึกเหมือนได้ก้าวข้ามจากโลกภายนอกเข้าสู่โลกแห่งธรรมะและความสงบ พระพุทธรูปในถ้ำข่วยปูจะมีรูปปั้นเหมือนจริง พระครูบา และมีพระประธานอยู่ในโพรงถ้ำอันสงบเย็น พระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายตามแบบล้านนา ปางอาจเป็นปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิราบพระหัตถ์ซ้ายวางบนตักพระหัตถ์ขวาคว่ำลงที่เข่า ซึ่งเป็นที่นิยมในศิลปะล้านนา วัสดุหากสร้างขึ้นในอดีตอาจเป็นปูนปั้น หรือโลหะแต่มีขนาดไม่ใหญ่โตเกินไปเน้นความงามสง่าตามพุทธศิลป์ บรรยากาศในถ้ำความเรียบง่ายของพระองค์เจดีย์กับความเงียบสงบและเย็นฉ่ำของโพรงถ้ำทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมและสักการะบูชาที่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา เมื่อมองย้อนกลับลงมาจะเห็นทิวทัศน์ของหมู่บ้าน และวัดถ้ำด้านล่างอย่างสวยงามตัดกับทิวเขาสลับซับซ้อนที่ทอดยาวสุดสายตายามเช้า หรือเย็นจะมีสายหมอกบางลอยคลอทำให้บรรยากาศยิ่งขลังและน่าศรัทธา เป็นพระพุทธรูปศักดิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาอย่างยิ่งตามความเชื่อของชาวล้านนา พระเจ้าทันใจ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านและเชื่อกันว่าผู้ใดมาขอพรด้วยความตั้งใจจริงจะสมหวังรวดเร็วทันใจ การเดินทางขึ้นถ้ำโถงผู้มาเยือนจะได้พบกับพญานาคคู่ที่ทอดตัวเลื้อยเป็นราวบันไดอย่างสง่างามยาว จนถึงปากถ้ำแสงแดดส่องกระทบเกล็ดพญานาคที่ประดับสีเขียวทองทำให้ดูระยิบระยับราวกับมีชีวิตราวกับพญานาคกำลังคอยปกปักรักษาเส้นทางเข้าสู่ถ้ำศักดิ์สิทธิ์เสมือนเป็นประตูสู่แดนธรรมะที่ผู้มีจิตศรัทธากำลังจะได้ก้าวเข้าไป
ครับก็มี พระพุทธรูปในถ้ำนะครับ ชื่อว่าถ้ำทานนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปมีพญานาคหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีข้างบนก็จะมีรอยพระพุทธบาท นะครับ มีพระ ปางไสยาสน์นะครับ พระเจ้าทันใจ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็มีศิลาจารึกโบราณนะครับ ที่ท่านจารด้วยภาษาอักขระภาษาล้านนาไว้นะครับ ว่าเป็นวัดถ้ำคูหาสร้างปีไหนนะครับ แล้วก็สมโภชปีไหนจะมีอยู่ ในศิลาจารึกนั้นนะครับ
วิวสองข้างทางจะเจอวิหารที่พักพระเณรมองด้านหน้า หลังวิวจะสวยงามมาก พระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่มีความยาว 15 เมตร ประดิษฐานอยู่บริเวณพื้นที่ราบ ลานวัด เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นทางเดินราบหรืออาจมีเนินเล็กน้อยที่ทำทางลาดให้เดินได้สะดวก ผู้สามารถเดินเข้าไปกราบสักการะองค์พระนอนได้อย่างสะดวกสบาย โดยองค์พระจะประดิษฐานโดดเด่นอยู่กลางแจ้งทำให้เป็นจุดที่มองเห็นได้ง่าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ